รีวิวโบรกเกอร์ Eightcap แบบไม่อวย Eightcap คือโบรกเกอร์ออสเตรเลียที่เปิดมานานกว่า 15 ปี มีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้าง ดูได้ในคลิปนี้ อย่างแรกที่เด็ดมากสำหรับสายเทรดทองคำแนะนำว่าควรเทรดกับโบรกเกอร์ Eightcap มากๆ เพราะมีต้นทุนการเทรดที่ถูก และถ้าถือออเดอร์ sell ข้ามคืนเนี่ย เราจะได้ swap เป็นบวกอีกด้วย อันเนี้ยหายาก เรียกว่าแค่ถือออเดอร์ไว้ก็ได้ตังค์เพิ่มแล้วสำหรับสายคริปโตบอกเลยว่าเป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งที่แนะนำเลย เพราะมีเหรียญให้เทรดมากที่สุดถึง 119 เหรียญ เทียบเท่าโบรกเกอร์คริปโตเลยก็ว่าได้ค่ะ ข้อดีที่ว้าวมาก ๆ อีกข้อหนึ่งก็คือ รองรับ Trading View เต็มรูปแบบ ใครชอบใช้กราฟหรือ indicator ของ Trading View เนี่ย สามารถเชื่อมบัญชีเทรดได้เลย ด้านความน่าเชื่อถือ Eightcap เนี่ยก็มี license ระดับ top ๆทั้ง ASIC FCA CySEC สามารถเทรดได้อย่างอุ่นใจ ที่สำคัญคือ rate ฝากถอนจากการทดสอบจริงเนี่ยถูกมาก แค่ประมาณลบ 0.08%เท่านั้นเองอ่ะดูข้อดีไปแล้วมาดูข้อด้อยกันบ้าง Eightcap เนี่ยจะให้ stop out ที่ 50%และ leverage แค่ 1 ต่อ 500 ใครทุนน้อยหรือสำหรับสายชอบ overtrade เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะนัก ไม่มีบัญชีเซนและมีบัญชีให้เทรดแค่ 3 บัญชี คือ Standard บัญชี Raw และบัญชี Trading View ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยจะคล้ายๆกัน ต่างแค่มีคอมมิชชั่นกับไม่มี และข้อด้อยสุดท้ายคือสาย Copy Trade หรือสายล่าโบนัสเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจ เพราะ Eightcap เนี่ยไม่มีบริการพวกนี้ สรุปคะแนนรีวิวของ Eightcap 7.8 เต็ม 10 ค่ะ Eightcap น่าสนใจสำหรับเทรดเดอร์ที่มองหาต้นทุนเทรดต่ำ โดยเฉพาะทองคำและสายคริปโต และต้องการโบรกเกอร์ที่มี license แข็งแรง Eightcap เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่โคตรน่าสนใจสำหรับใครที่อยากอ่านรีวิวแบบเต็มๆ ทดสอบจากการเทรดจริง ถอนจริง สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ thaiforexbroker.com หรือกดลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยค่ะ